เนื้อไปกับโซ่เลยนะ
จังหวะมั่ว
โอ้โห สะกดจิตตัวเองก่อนเลยจังหวะมั่ว เอาให้ถูกไปเถอะ
Hey, come on.
พอพอมันเป็นอดีตแล้ว มา ไป
มัวมัว ศีรษะ บนวาง
Feel สบายสบาย
เหมือนถ่ายมานี่ไขว้เลย เหมือนแค่แตะปลายเท้าแล้วไขว้เลย
เป็นไงบ้าง เห็นเปล่า
แตะปลายเท้าไว้
เอาพอดีมองไม่เห็นเอาใหม่
ไว้วางขา
เร็ว เออพอไอ้ดูดูดู ดูดูด้วย
เตะไม่ทันอ่ะ
ไป
ถ่ายแล้วเตะไม่ทันอ่ะ เนี่ยเตะยังไง ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ก็
เนี่ยมันแตะแค่นี้แตะ
ปึ๊ก
ก็เตะให้ทัน
ถ้าเหมือนแค่เป็นทาง
ก็ใช้พลังเยอะขึ้น
แล้วมาเน้นตรงนี้ให้คม
ยังไงคะ
Kick ball change วับ Kick ball change วับ
ตรงนี้ต้องคมแต่ของไบร์ทที่ถ่ายตรง
โอ้
นี้
Kick ball change ปะ
ไม่ไม่ทรงตัว
Kick ball change ปะเออแค่นี้น้ำหนักดีดิ เนี่ยเนเนเป็นอย่างเงี้ยมันจะไปทันยังไงอะ
อาจจะกลายเป็นเบาไป
เนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันต้องเป็นน้ำหนักหนึ่งอะจำได้ปะ
ถ่ายน้ำหนัก
Kick ball change ปะขามันจะ Kick ball change ปะ อ่ะคีมา เร็วจะไปทำเพลง อ่ะดูซิว่าเห็นจังหวะไหมสองคนนี้
ตีดิ ซ้อม
ตึก ตึก เห็นไหม อ่ะมาอีกสองคนมา